ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการ์ดจอ gaming ที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับคือ NVIDIA GeForce RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับผมไม่ได้อวยนะครับ เพราะว่ามันแพงที่สุดนะครับ <laughs> มันก็ต้องดีที่สุดดีครับ ในเรื่องของประสิทธิภาพด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของฟีเจอร์อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็นั่นแหละก็ในเรื่องของราคาเหมือนกันนะครับ คุณอยากจะได้อะไรที่มัน top of the class เวลานี้ คุณก็ต้องยอมจ่ายเงินในระดับที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในวงการการ์ดจอ เพราะว่า สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยมันเป็นอะไรที่เปิดตัวมาราคาสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์แล้วนะครับของการ์ดจอวงการ gaming ทั่วๆไป NVIDIA ไม่เคยขายอะไรที่แพงขนาดนี้มาก่อนนะครับ พวกตระกูลไททันอะไรอย่างนี้ หรือว่าไอ้ เก้าสิบ Ti สมัยก่อนมันไม่นับนะครับ เพราะพวกนั้นเนี่ยมันเป็น segment ที่ออกแบบมาสำหรับการทำงานด้วย แต่ว่าตัวนี้เขาเคลมมาเลยนะว่าเป็นการ์ดสำหรับเล่นเกม เพราะฉะนั้นผมถือว่าตัวนี้แพงที่สุดและดีที่สุดจริงนะครับหลังจากเปิดตัวไปไม่กี่เดือนนะครับ ก็หลายๆคนยังไม่ได้ใช้กันเลยด้วยซ้ำมั้งเพราะว่าของเนี่ยมันก็สต็อกไม่ได้มีเยอะแยะเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะในเมืองนอกยังบางทีมีการแย่งกันซื้ออยู่เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ตอนนี้เหมือนว่า NVIDIA เนี่ยเขาจะมีการแอบทำอะไรกับไอ้การ์ดตัวนี้ซะแล้วฮะ และคำว่าทำอะไรเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะครับ ก็คือ NVIDIA เนี่ยมีรายงานมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะว่าเขาจะทำการเปลี่ยน จี พี ยู ใหม่ เปลี่ยนรหัสตัว จี พี ยู ให้กับการ์ดจอหลาย ๆ รุ่นนะครับ ตั้งแต่ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ โดยที่เหมือนว่าตอนนี้ RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ จะได้รหัสใหม่ก่อนใครเพื่อนเลยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ codename ของตัว จี พี ยู RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ จะเป็น Ada Lovelace รหัส เอ ดี หนึ่งศูนย์สอง สามร้อย นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมีโผล่ออกมานะครับว่าตัว Founders Edition เนี่ยจะเปลี่ยนไปใช้รหัส เอ ดี หนึ่งศูนย์สอง สามศูนย์หนึ่ง นะครับ ไม่ใช่ สามร้อย ธรรมดานะครับ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือมันจะแตกต่างจากเดิมยังไงนะครับ และคนที่ซื้อไอ้ RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเนี่ยตั้งแต่มันเปิดตัวมาเนี่ยตกรุ่นแล้วใช่ไหม นี่คือกูเพิ่งจ่ายเงินไป นี่มึงออกตัวใหม่มาแล้วเหรอ ก็ถูกและไม่ถูกนะครับ อย่างแรกนะครับ รายงานบอกมาว่า ไอ้ เอ ดี หนึ่งศูนย์สอง สามศูนย์หนึ่ง เนี่ย มันจะสามารถรองรับตัว Voltage Comparator Circuit ใหม่เข้ามานะครับทำให้ต้นทุนการผลิตของการ์ด RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ย มันจะถูกลงนะครับ ตัวบอร์ดอะไรต่างๆ มันก็จะถูกลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ บอร์ดในที่นี้ก็หมายถึงว่าไอ้ตัว พี ซี บี ของตัวการ์ดนะครับ และอุปกรณ์บนนั้นไม่ใช่เมนบอร์ดแยกนะครับ อันนี้ก็ทำให้ต้นทุนโดยรวมของ NVIDIA เนี่ยมันประหยัดราคาลงมานั่นเองนะครับ แม้ว่าจะยังไม่ได้มีรายงานอะไรออกมาจากทาง NVIDIA อย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าก็เหมือนว่ามีผู้ใช้บางคนได้เห็นไอตัว จี พี ยู ตัวใหม่นี้ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นโพสต์จากทาง Reddit อีกแล้วนะครับ เขาออกมาบอกว่าเขาไปซื้อการ์ดจอ Founders Edition มานะครับ เขาได้ การ์ดที่มี device พี ซี ไอ ไอ ดี ใน จี พี ยู Z เหมือนเดิม แต่ว่า Sub ไอ ดี เนี่ยถูกเปลี่ยนไปนะครับ แบบนี้ก็แปลว่าไอ้การ์ดตัว จี พี ยู ใหม่เนี่ยมันแบบคือมันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ นั่นแปลว่าอาจจะไม่สามารถ Flash BIOS ของไอตัว เอ ดี หนึ่งศูนย์สอง สามร้อย กลับเข้าไปได้นะครับ อีกอย่างก็คือตัว voltage ไฟเลี้ยงสูงสุดเนี่ยครับ รุ่นเดิมเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ แต่ว่าตัวนี้เหลือที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด โวลต์นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหรือเปล่าที่ NVIDIA เขาจะเปลี่ยนรหัสตัว จี พี ยู เพื่อรองรับการใช้งานของ voltage ที่ต่ำลงตรงนี้นะครับ และก็ไม่รู้ด้วยว่าที่เป็นแบบนี้จะเปลี่ยนเฉพาะตัว Founders Edition หรือเปล่า หรือว่าเปลี่ยนของพวก เอ ไอ บี Partner ด้วย ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ จากที่ผมคิดนะ ผมคิดว่าตอนนี้ NVIDIA อาจจะเปลี่ยนแค่ตัว Founders Edition มาก่อน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ NVIDIA สามารถควบคุมได้ครับ ในขณะที่พวกการ์ดแบรนด์ต่างๆเนี่ยครับเขามีการส่ง จี พี ยู ออกไปนานแล้ว แล้วเขาก็อาจจะยังผลิตตัวที่เป็นแบบขีด สามร้อย เดิมๆ ออกมาก่อนนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับสำหรับตัว เอ ดี หนึ่งศูนย์สองขีดสามร้อย แล้วก็ขีดสามศูนย์หนึ่ง เนี่ยคงจะเป็นสาเหตุในเรื่องของไอตัว voltage comparator ตรงนี้เท่านั้นนะครับทำให้ต้นทุนการผลิตของ NVIDIA เขาถูกลงนะครับประสิทธิภาพก็คงไม่ได้แตกต่างอะไรกันแต่อย่างใด
Okay.
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อันนี้ ปรับราคาต้นทุนการผลิตให้ถูกลงแล้ว มันถูกลงเพื่อที่จะให้ NVIDIA มีกำไรมากขึ้น หรือว่าจะถูกลงเพื่อให้ราคาเปิดตัวราคาขายของมันเนี่ยมันต่ำลงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เพราะส่วนตัวผมคิดว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยเป็นการ์ดจอที่มันแพงมากๆนะครับ มันแพงเกินไปสำหรับคนส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเขาสามารถทำต้นทุนการผลิตให้มันต่ำลงมาได้เนี่ย ก็แปลว่าเขาอาจจะปรับราคาลงมาได้ ให้คนหลายๆ คนสามารถจับต้องการรุ่นท็อปได้มากขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า NVIDIA เขาจะสนใจตรงนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าแพงขนาดนี้ยังขายหมดเกลี้ยงเลย